แมวเหมียวเด็กเล็กเด็กน้อยนั่งเล่นอยู่ในบ้านกันสุขสันต์สบายใจ มีของเล่นให้เล่นเล่น <laughs> มีของเล่นให้เล่นมากมายนะแต่มาถึงเวลา เล่นก็เล่นนะเมื่อถึงเวลาหลับก็หลับถึงเวลากินก็กินนะลูกนะอืม น้องส้มลิ้มไปไหนแล้วลูกส้มลิ้ม อ่าส้มลิ้มหายแล้ว ส้มลิ้มหายไปไหนครับส้มลิ้ม เอาเมียเมียใครเห็นส้มลิ้มบ้าง เห็นส้มลิ้มไหมส้มลิ้มอยู่ <laughs> เดี๋ยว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  เอาเมียวเมียว หลวงปู่เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปล่อยน้องส้มลิ้มมาเดินเล่นข้างนอกไปไหนล่ะ มาเร็วมา มาเล่นกับหลวงปู่เร็ว มาเร็วมาเร็วใครจะมาใครจะมา ใครจะมาเล่นกับหลวงปู่มาเลยเอาเร็ว เร็ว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 ไหนนะ มาเด็กน้อยเดี๋ยวใครมาก่อนใครมาก่อนเก่ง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  <laughs> ไม่เล่นกับหลวงปู่เลยเหรอ เออไม่เล่นไม่เป็นไรหลวงปู่ไม่เล่นด้วยแล้ว ถ้าไม่เล่นหลวงปู่จะได้ไปทำงานนะ ไม่เล่นหลวงปู่ได้ทำงานนะส้มลิ้มมาเร็วส้มลิ้ม ส้มลิ้มอยู่ไหน มาแล้วไหนล่ะนี่ไงอุ้ย โอ้หานี่หาเม็ด หาเม็ดสำหรับน้องแมวเหมียว แมวเหมียวเล็กแมวน้อย มีกี่กล่องอ๋อนี่ไงส้มลิ้มว้ามาแล้วส้มลิ้ม ส้มลิ้มมาแล้วส้มลิ้มมามานี่มานี่ส้มลิ้มมานี่ นะมา ขึ้นบ้านอีกแล้ว เล่นก่อนสิเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขึ้นไปไปเล่นก่อน มาเล่นก่อนลูกมา ส้มลิ้มมาเล่นก่อนค่อยเล่นขึ้นบ้าน แควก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  อันไหนเลยมาเลยดูดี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  เร็ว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  ก็ก็ไม่ค่อย วันนี้ไม่ค่อยได้มีเวลานั่งเล่นกับน้องเหมียวเท่าไหร่เนาะ มีภารกิจออกไปข้างนอกไปหลายๆครั้งหลายๆที่หลายๆเกือบเกือบทุกๆวัน <laughs> เกือบทุกวันนะ ก็ทำทำไปธรรมดาเนาะครับขี่ของสงก็ต้องไปเนาะ ขี่ของสงก็ต้องไป ดูแลน้องเหมียวก็ต้องดูแล น้องไก่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วไก่อยู่ข้างนอก ไก่อยู่ข้างนอกสบายใจปลอดภัยได้แล้วสลิมมานี่มาสลิมมานี่นี่นี่มานี่สลิมมา หาหลวงปู่ก่อนหาหลวงปู่ก่อน จะขึ้นบนบ้านอีกแล้วขึ้นบ้านอีกแล้ว ขึ้นบ้านไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะขึ้นเหรอ ขึ้นบ้านอีกแล้วเหรออืม นั่งเรียนด้วยกันนั่งเรียนด้วยกันนั่งเรียนด้วยกัน นั่งเรียนด้วยกันขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นไปไหน โอ้โห เดี๋ยวมามาขึ้นมามาขึ้นดีๆขึ้นดีๆปุ๊บปุ๊บ สุริม สุริมเล่นกับตุ๊กตาไหมลูก เรื่องไม่สนใจเลยเรื่อง ฉันไม่เล่นหรอกฉันไม่เล่นกับตุ๊กตาแล้วน้องเหมียวน้อยเล่นดีกว่า เหมียวน้อยเล่นเหมียวน้อยเล่นครับก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนเจ้าที่ธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียวได้จัดส่งอาหารข้าวของเครื่องเล่นเครื่องใช้ พร้อม ยุกยาวิชภัณฑ์และทรายสำหรับน้องน้องเหมียวขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวและขอบุญกุศลที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติมาที่หลวงปู่ได้กระทำทุกๆบุญขอจงส่งผล ถึงยังสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยเช่นกัน ช่วงนี้หลวงปู่ก็มีภารกิจออกไปข้างนอกบ่อยๆเนาะก็ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้องเหมียวนะถ้าหลวงปู่ไม่อยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปค้างคืนที่ไหนเนาะไปเช้ากลับเย็นไปสายๆกลับตอนเย็นจนก็ไม่มีปัญหาอะไรน้องเหมียวอยู่ในบ้านสบายใจเนาะไม่น่าจะอยู่ในบ้านสบายใจ แล้วก็กลางคืนก็หลวงปู่ก็กลับมานอนที่นี่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าในโอกาสที่ออกไปข้างนอกไปหลายๆวันไปที่ไป ค้างคืน ก็จะมี นานสายันกับ ครอบครัวเขาเนาะมาดูแลให้เขาก็จะมาดูแลมาเช้าเย็นเพราะ ส่วนของนางสายันอยู่ข้างๆวัดนี่แหละครับเขาก็มาที่นี่ มาดูแลมาให้ตอนเช้าเขาก็ รับ พระบุญธรรมออกรับบิณฑบาตเนาะถ้าหลวงปู่ไม่อยู่เขาก็รับบิณฑบาตได้ รถก็ครับมาตอนเช้าก็มามาดูแลวัดวารามนี่แหละเนาะเพราะเขาก็ มีคน มีมีไร่มีสวนอยู่ที่นี่ครับไม่ต้องห่วงเนาะไม่ต้องห่วงหลวงปู่ก็จะได้ปฏิบัติกิจได้สบายใจ และได้ทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีงานคณะของคณะสงฆ์เนาะ มีไปหลายๆที่หลายๆทางไป หลายๆจังหวัด ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็จะมีการปฏิบัติธรรมเข้ากรรม หลายๆที่เนาะ ก็ต้องไปช่วยท่านแล้วก็มีงาน ประเพณีต่างๆก็ต้องไป ออกพรรษาแล้วพระต้องออกไปจาริกไปเพื่อ เพื่อธรรมชาติดูแลธรรมชาติเพื่อธรรมะศึกษาธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินั่นแหละนะ ไปเพื่อปรับสภาพ การเป็นอยู่ดูแล ธรรมชาติดูแลเรื่อง จิตใจตัวเองดูแลเรื่องธรรมะ และนำถ้าไปทักทายญาติโยมเยี่ยมญาติธรรมต่างๆในวัดวารามไปเคารพครูบาอาจารย์ในสถานที่ต่างๆไปให้ครูบาอาจารย์ท่านได้ สั่งสอนวิชา ความรู้ให้กับเราเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ ไปเยี่ยมพระเยี่ยมพระผู้ป่วยเยี่ยมพระผู้เฒ่าผู้ พระสงฆ์ผู้อาพาธด้วย ในกิจของสงฆ์ที่หลวงปู่ต้องทำคือเป็นพระพระกีฬานุปถากดูแลพระผู้ป่วยดูแลพระ ผู้พระสงฆ์ผู้อาพาธเนาะครับ แล้วก็ ขอให้คุณโยมทุกๆท่านที่ รับชมคลิปของหลวงปู่เนาะขอให้ได้รับบุญนี้ด้วยเช่นกันและไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะดูแลกันไปได้ ครับก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่ได้ส่งของให้น้องๆเหมียว ก็แจ้งอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับท่านใดที่ส่งมาที่ ส่งจากทางร้านมาเนาะหลวงปู่ไม่ทราบว่าเป็นเจ้าภาพท่านใดที่ ซื้อ เป็นผู้จ่ายปัจจัยจ่ายเงินให้ซื้อของมาตรงนั้นเนาะแต่ถ้าระบุนิดนึงก็ดีนิดหนึ่งที่เขียนไว้ข้างๆให้ทางร้านเขาเขียนก็ได้ว่าวงเล็บว่าจากโยมคนไหนหรือไม่ก็โทรศัพท์หาหลวงปู่เลย โทรแจ้งล่วงหน้าเราก็ได้ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีของชิ้นนั้นชิ้นนี้อันนั้นอันนี้ส่งมาให้เนาะ จากตรงนั้นจากตรงนี้สั่งที่นั้นไปนี่ ก็จะได้รู้ไว้ก่อนก็จะได้อนุโมทนาถูกต้องว่าเป็นของโยมท่านใด เอฟ ซี ท่านใดเนาะ และถ้าไม่ทราบโทรมาบอกนะถ้าไม่ทราบเบอร์โทรก็โทรตามเบอร์นี้เลยเนาะศูนย์หกห้าสี่แปดเก้าแปดหกห้าสองเนาะ คือถ้าส่งมาถูกที่รู้ที่ส่งก็ต้องต้องรู้เบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วเนาะ โทรมาแต่โทรมาบอกก่อนเนาะโทรมาบอกก่อนได้หรือมันก็ไลน์มาก็ได้นะไลน์เบอร์นี้แหละไลน์เบอร์ศูนย์หกห้าสี่แปดเก้าแปดหกห้าสองนี่แหละเนาะส่งเบอร์ไลน์เบอร์นี้ก็ได้เนาะเขาก็ขออนุโมทนาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเดิน น้องเหมียวเงียบเลย <laughs> น้องเหมียวนั่งเล่นกันเงียบเลยกูพูดคนเดียวกูพูดคนเดียวเหรอ น้องส้มลิ้มไปไหนล่ะส้มลิ้มไปไหนส้มลิ้ม ไปเล่นข้างนอกเหรอ ข้างนอกไม่ให้ไปนะลูกอยู่ข้างในนี้อยู่ในบ้านนี้แหละเล่นอยู่ข้างในนี้ เล่นอยู่ข้างในนี้ห้ามไปเล่นข้างนอก นี่ไงของเล่นมีเยอะแยะลูก จิ๊บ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 เอาเลย ปลาก็มี ปลาก็มี ปลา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 จับปลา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  เล่นก่อนลูกนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย ถึงเวลาค่อยกินอาหารลูกนะเล่นก่อนลูก พวกพี่ๆเขาอยู่ข้างนอกนู้นไม่ได้อยู่ข้างในนี่นี่น้องเล็กๆอยู่นี่กัน น้องเล็กๆอยู่นี่กันน้องเล็กๆอยู่นี่กันเดี๋ยวปู่จะได้จะเตรียมอาหารแล้วเด้อหุงข้าวไว้แล้วนะนะ หุงข้าวไว้แล้วยังไม่ได้คลุก อาหารเลยเนาะ เอา อาหารน้องเหมียว อาหารเมียมีอาหารเม็ดอาหารเปียกไม่มีแล้วเนาะอาหารเปียกเด็กเล็กไม่มีแล้ว อาหารเปียกไม่มีแล้วปู่ก็ต้องซื้อ นี่มีของของส้มลิ้ม ของส้มลิ้มมีอาหารสำหรับน้องส้มลิ้มอยู่อยู่อันหนึ่งครับเขาก็กินอันนี้อันนี้ แล้วกินอาหารเปียกด้วยแต่อันนี้หมดแล้ว เด็กๆกินกันเยอะ เด็กเล็กๆกินกันเยอะเด็กน้อยเด็กกินกันเยอะหมดไปแล้ว เด็กน้อยกินกันเยอะหมดแล้ว อาหารเปียกคลุกคลุกกับข้าวเขากินกันดีนะอาหารเม็ดก็อาหารเม็ดก็อาหารเม็ดเด็กน้อย หมดแล้วนะเหลือแต่มีอาหารเม็ดเด็กใหญ่ ยังไม่หมดอยู่ในกระป๋องเนี่ยอยู่ในถัง <laughs> อยู่ในอยู่ในโหลนี่สองโหลสองโหลนี่ก็ได้อ่าสักสองสองวันได้เนาะ ครับ แล้วก็เป็นอาหารอาหารเหมียวใหญ่ อาหารเหมียวโต อาหารเหมียวโตยังพอมีอยู่เนาะ พอมีอยู่ก็ยังมีของอันนี้ด้วย ของอะไรนะ ของแม็กซิม่ายังมีอยู่หนึ่งกระสอบครึ่ง อันนั้นเหมียวโตส่วนเหมียวเล็กหมดแล้ว ไม่มีละเหมียวเล็กนะ กินอาหารเปียกกับอาหารสดไว้ก่อนลูกนะเออ ครับก็ขอยุติไว้เท่านี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ กินอาหารเม็ดรอก่อนลูกเด้อ กินอาหารเม็ดแก้หิวก่อนลูกกินอาหารเม็ด กินก่อนกินก่อนลูกนะ กินอาหารเม็ดกันก่อนกุบกับกุบกับ กุบกับกุบกับเด็กเล็กๆกินได้ไหมลูกเคี้ยวออกไหมเคี้ยวได้ไหมลูก เด็กเล็กๆเคี้ยวไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยกินเด็กเล็กเคี้ยวไม่ออก ครับ เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่ได้ก็ต้องพยายามเคี้ยวลูกเด้อเพื่อ กันหิวลูกกันหิวนะกินเถอะกินเถอะ กินเถอะลูกเด้อกินก่อนเดี๋ยวหลวงปู่ค่อย คลุกข้าวกับอันนี้คลุกข้าวกับไก่ เนาะเดี๋ยวรอ รอตอนเย็นลูกนะตอนนี้กินกินรองท้องก่อนลูกนะ ส้มทองส้มทองกินได้ไหมลูก ทองกินได้ไหมหลวงปู่หนูก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะกินสิลูกกินลูกกินกินกินก่อนกินก่อน น้องน้องน้องทอง น้องสีสีน้องเล็กสีสีกินได้ไหมลูก กินได้ไหมกินได้ไหมเออน้องทองก็ไม่กินเลย เออไม่ค่อยมีใครกินมีแต่พี่ใหญ่ๆกินเนาะ พี่ใหญ่ๆกินได้ เป็นอาหารเม็ดเม็ดเด็กของลูกลูกนะ อาหารเม็ดของเด็กนะลูกนะกินได้ลูกกินเลยกินเลยกินเลย